นี่เดี๋ยวเรามาดูราดหน้าก๊กครัวนะตำนานราดหน้าก๊กครัว นี่กำลังทำใหม่เลย นี่ใส่หมูกันแบบไม่นับชิ้นเลย นี่ร้านนี้นะครับหมูวันหนึ่งไม่ต่ำกว่า 30-40 โลนะต่อวันนะครับ คะน้าเยอะไหมคะน้าวันหนึ่งใช้เยอะไหม
วันหนึ่ง7
กี่ถุงนะ7 ถุงคะน้า7 ถุงนะครับ นี่เป็นตำนานราดหน้าก๊กวัว ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะครับนี่ อันนี้เฮียก๊กไม่อยู่นะอันนี้เป็นเฮียกั๊ก <laughs> นี่กระทะใบใหญ่มาก น้ำตาลทรายไปแล้ว1 2 3ใครที่เป็นเบาหวานร้านนี้มาเลยนะครับ รับประกันว่าเบาหวานขึ้นแน่ ตามด้วยผงนัว ใช่ไหมใช่ผงนัวไหม นี่ก็จะเป็นอะไรอ่ะซีอิ๊วขาว ใช่ไหม ใช่ซีอิ๊วขาวนี่หนึ่งกระบวย นี่เฮียก๊กมาแล้วนี่เฮียสวัสดีครับ นี่ <laughs> ตอนนี้ก็รอให้มันสุกให้เดือดนะครับให้ผักสุกหมูสุกนะ เมื่อกี้นี้เฮียก๊กหัวนะอันนี้เฮียกักหัว <laughs> พิกัดร้านก็อยู่ที่ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะครับ ทุกคนขายทุกวันนะไม่มีวันหยุดนะร้านนี้นะ นี่ เส้นยืดเหนียวนุ่มนะ นี่อันนี้คือได้แล้วใช่ไหมครับ
ได้แล้ว ได้ ได้แล้ว ได้แล้ว
นี่ บอกกันเลยร้านนี้ขายดีมากทุกคน
นี่ได้มีนี่ขวดนึงเนี่ย
นี่ โอ้โหรับประกันว่าหมูเต็มปากเต็มคำล้นจานเลยนะครับ นี่ หมูนี่ชิ้นใหญ่ๆเบ้งๆเลยนะนี่นะนี่นี่ นี่
พอแล้ว